ดีพ่อเพชรครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้
แอดมิน
ตามติดกระแสพี่น้อง
แอดมินสวัสดี FC ทุกท่านครับ
กระแสกำลังมาแฮงสำหรับพ่อเพชร
ตามติดบ่ให้ห่าง
คนฮู้ทั่วโลก
ฮะ
จากพ่อเพชรทั่วโลกบ้านไก่ย่างนี่
ฮู้ย้อนนั่นอัน 46 นี่บ่
โอ้ย ฮู้
โอ้ย ฮู้มาโดนแล้ว
พู้นน่ะ
ว่า
เออ บ่มันหน่อยวันเนาะ
บ่หลุดจักเทื่อเนาะ
เอาผมคือบ่เห็น FC จักเทื่อสัตว์
โอ้ ก็นี่แหละ FC เพิ่นก็มากินข้าวกินน้ำซอยอยู่นี่แหละ เพิ่นแวะไปแวะมาหาบ่ฮู้จักเพิ่นว่า
มาเมื่อก่อนนี่ก็มาว่าถืกเลขนำ
โอ้ หั่นน่ะ
มาแต่ทางบ้านดุง มาแต่ทางบ้านดุง
ครับ
เพิ่นมาเพิ่นก็เอา มานั่ง เอามาหยังล่ะแม่ มาหาพ่อเพชรนี่ล่ะ
เออ
เอ้า มาแต่ไสครับ มาแต่ทางบ้านดุง
ตั้งใจมากินข้าวโดยตรงกัน
ตาม
เขาก็บ่กินเด้
โอ้
สั่งก็บ่สั่งมา เออ บัดลูกค้าหนีเบิดแล้วเพิ่นเลยสั่งไก่ผู้ละโตผู้ละโต มันมาสามคน สั่งไก่ผู้ละโตมาซอยพ่อเพชร เรียกน้องพ่อเพชร
โอ้
โอ้ ตั้งใจมาช่วย
โอ้ว่ะ
โอ้ ตั้งใจมาก
บัดสิไปเอาเงินให้ผู้ละ 100 ผู้ละ 100
โอ้
ก็เอาไป อันนั้นพอดี
เออ
ที่ผมบอกกับอาจารย์แหละล่ะ
เออ เออ
ก็เอาไปเฮ็ดไอ้
สังฆทาน
สังฆทาน
ครับ
พร้อมกันกับแม่พี่กุลที่เพิ่นฝากมาให้ 500 เอาไปเฮ็ดสังฆทานกับของเจ้าของนำ
เออ
นั่นล่ะ เฮ็ดให้ไผ เฮ็ดให้ผู้เพิ่นมาบอกเลขกันล่ะ
โอ้ โอ้
ครับผมครับ เออ โมทนาสาธุบุญครับผม
เฮ็ดให้ผู้เพิ่นมาบอกเลขยามนั่น แต่ว่าพอแต่วันพระมานี่เพิ่นสิมาบอกเลยเด้
โอ้
มาบอกเลข
ครับผม
คือวันพระ 15 ค่ำหันนะ
แม่น
โอ้ มาแล้ว
มา
ครับ FC ครับ
ได้บุญแล้วก็มาตัวบัด
มาบอก มาบอกอีกแล้วเนี่ย
เออ
นะ
แต่ว่าบ่แม่นพอผู้รับเข้าพรรษาเด้
เออ
ผู้พอ
ผู้หลังเพิ่นไปแล้ว
ผู้หมอหงอกเราบ่เห็นเรามาเด้
โอ้ เราเข้าพรรษาเราไปจำศีลละบ้าน
เราบอกว่าเราสิไปเข้าพรรษา ไปจำศีล
ครับผม
บ่เห็นมา
ก็บอกว่ารู้สึกบอกว่าสุดท้ายได้เอาอาหารรู้สึกไปจำศีลเนาะ
ครับ ทีนี้วันพระที่ผ่านมานี่เนาะ หลังจากที่ปล่อย บ่แม่นปล่อย หลังจากที่
เราความฝันให้ฟัง
เราความฝันให้ฟังในทุกช่วง
ครับผม
ที่ดีเนาะ
ครับผม
ช่วงต่องวดเนาะ
ครับ
ได้ไอ้ที่ว่าเขาแจกเนี่ย
เออ
ต้องออกไป 580 เนาะ
แม่น
ครับ อหย่าง 79
กับ 91
คนหนึ่งมันบอก
แม่น 79 และ 91
บัดที่นี่เมื่อคืนวันพระนั่น ฝันว่าไปน้ำแก่ง น้ำแก่งมาก
โอ้
ท่วมหมดเลยอยู่เขตนั่น ใส่หม่อง กับตอนใส่เนี่ยบ่เห็นเจ้าของใส่ดอก เห็นแต่ว่าผู้ใดมาจับด่างขึ้น ปลาเต็มด่างเลย
เออ
แต่ว่ามันมีแต่ปลาขาวน้อยเลย อ้าว ของผู้ใดนี่คือเต็มด่างเลย
เออ
โอ้ย ไปเอาของเพิ่นเด้อ ของพ่อเพชรเด้อนั่น ของพ่อเพชร
เออ
ใครมีผู้ตอบ ปลา ปรากฏว่าปลาเต็มด่างเลย นะ มีแต่ปลาขาวน้อย อัน ปลามันก็สิเจ็ดตัวเนาะ
แม่น
ปลามีเจ็ด
ปลามีเจ็ดเด้
บ่มีปลาค่อ บ่มีปลาดุกจักเลย มีแต่ปลาขาวน้อยเต็มด่างเลย ตัวส่ำ 2 นิ้วนี่
เออ
เต็มมากมาก
เต็มมากลาก เอาลาก ว่าก็บ่ได้ไปหาปูหาปลาเลยเนาะ ก็ยังจำศีลอยู่พี้
เออ คือฝันว่าได้ปลาว่าติ
คือฝันว่าได้ปลา บ่แม่นเพิ่นมาให้โชคอีกแล้วบ่ซั่นเนาะ เออ
บ่แม่นเลขที่ปล่อยมันเข้าติ
ผมว่าอยู่ มันต้องเข้าแล้วล่ะ
มันค่อยได้หลายปานนั้น
แม่น ปกติถ้าปล่อย ถ้าบอกไอ้นี่ไปแล้วนี่ คือออกทูปไปแล้วนี่ คือถ้าฝันจังซี่นี่ เข้าเด้
มันเลขเข้าแล้ว
ครับ มันเข้าตัวใดเท่านั้นล่ะเนาะ มี 580 กับ 79 กับ 91
แม่น
ที่ออกไป
เออ
ถ้าฝันลักษณะนี้คือน่าจะปลาเนี่ย คันเพิ่น คันฝันว่าได้ปลาดุกมันจะเป็น 8 แม่นบ่
เพิ่นว่าจังซั่น
อันนี้
แต่ว่าอันนี้เลขเขาปล่อยไปแล้วเด้ เลขเขาปล่อยไปแล้วปุ๊บ
ครับ
มันอาจสิเข้าอยู่แล้ว
ครับ ก็สิมี 7 แน่นล่ะ
เออ
เนาะ
เออ อาจสิมีเพิ่ม 17 นี่แม่นบ่เพราะว่า
ครับ 7
7
นี่จะปลา ปลากับ 8 เนาะ
เออ
ปลา 8 ปลา 7 เนาะ
แม่น
78 นะ
โอ้
อ๋อ คือว่ากันไว้คือ ทีแรกเขาปล่อยไป 79
ครับ
มันก็เลยมีปลามา
แม่น
ก็เลยสิเป็น 78
78 79
ลงไว้แต้มหนึ่ง 78
เท่านั้นล่ะ
เออ
โอ้ ปลาอยู่ในด่างเป็นของพ่อเพชรเพิ่นว่า
เออ
พ่อเพชรเป็นเจ้าของปลา
ครับ จะไปเอาของเพิ่นเด้อ
โอ้
ของพ่อเพชรเด้อนั่น จักเจ้าของไปใส่ไว้แต่ยามเหิงเนาะ
โอ้
บ่ได้ไป
โอ้ เขาเจ้าจับจองไว้ให้ตัวแล้วเรียบร้อยแล้ว
โยกขึ้นเต็มด่างอยู่ ห่วย ห่วย ยกขึ้นมา เลขเข้าแล้วเด้อแบบนี้วะ
โอ้
เอ้า บ่ได้บอกเลขดอก แต่ว่า
เอา เราความฝันให้ฟังเนาะ
เราความฝันให้ฟัง ได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่ง หาผู้เคยโชคเคยหมาน
ครับ
เพิ่นก็เอาเป็นเด้ ผู้
แนวทางต่องวดมันก็คือ 580 พี่น้อง
ครับ
แล้วก็มา 79 กับ 91 แต่ว่ามื้อนี้มีเพิ่มเติมมาก็คือ 78
ครับ
ลดแต้มมาแต้มหนึ่งพี่น้อง FC
เพราะว่าฝันได้ปลา
เพราะว่าฝันเพิ่นได้ปลา
เอายกขึ้นเด้อ ยกด่างขึ้นเด้อพ่อเอ้ย
ยกด่างขึ้น
แม่น
จะเป็น 79 คือเก่า
เลขบนแล้ว
บนแหละเนาะ
เออ
เออ อ่านเลย
ปลาอยู่เทิงฟ้า
เออ
ปลาอยู่เทิงน้ำเลย
แม่นแม่นแม่น
ยกด่างขึ้นเด้อ
แม่
ยกด่างขึ้นเด้อพี่น้อง
บนแล้ว โปรดติดตามล่างต่อไป
<laughs>
จะไปให้ได้ตอนไหนท่านล่ะ
เออ
ชุดบน
ชุดที่ปล่อยนี่เป็นชุดบน
ผมก็คิดว่าเด้ คิดว่าซื่อๆดอก
เอา เพราะว่ายกด่างขึ้นเนาะ
เออ
ยกด่างขึ้นเห็นปลาเต็มทราบแล้ว อย่าไปเอาเด็ดขาดของพ่อเพชรเพิ่นว่า
เออ
อ้าวเอ้ย สิว่ากูซื้อบนออกล่าง
บนกันล่างไว้
โอ้ย ลืมขึ้นบ่ โทษไปทั่วโลกว่าของบ่ม่วน
เออ
ขออภัยครับ
เออ
บนล่างพี่น้องไป FC ไปพิจารณาเอา
เออ แต่ว่าส่วนตัวพ่อเพชรมักตัวใดภายใน
ครับ
สองสามตัวนี่
มัก 7
ติด 7 ไว้
ครับ มัก 7
โอ้
7 ยังล่ะ
78 79 นี่แหละ
78 79 นี่
แล้วว่า
โอ้ เอา
เพราะว่า <coughs> ปลามีแต่ปลาเนาะ
ครับ
เออ
เนี่ยปลา ปลาน้อย
ปลาน้อย
ปลาน้อย ห่วย มันสิบ่ 81 ซะบ่ล่ะ ปลาน้อยก็ได้ มันเป็นไปได้ ได้ 7 กับ 1 คล้ายๆกันนี่ มันจะบ่ไปหลายเนาะ
หลายตัวปานนั้น
เออ เนี่ยบ่ไปหลายเนาะ มันหลาย
7 เนาะ
มันหลาย ถ้าให้ฝันคักๆ ฝัน แล้วสิบอกดอก มันมีอำอยู่ในใจอยู่เนี่ย
เออ
โอ้
ไอ้ยา
มีอำไว้อยู่ในใจ
อำไว้ตัวหนึ่งอยู่เด้
เออ บาดนี้ FC ครับ กดรอไว้เด้อครับเด้อ ยังไม่เฉลย วันเฉลยคือวันฟันธงโค้งสุดท้ายบ่
มันสิหลายโพด เดี๋ยวเพิ่นสิเสียเงินหลาย
เอาสิเสียหยังสิได้ทั่ว
850 850 พี่น้องกับ ยังก็ 580
เคยถืกนำไปซื้อตะพืดตะพืด
เออ
นั่นบ่ซั่น
เออ
เออ ก็แล้วแต่ดวงแต่โชคไปดอกว่า ของมื้อนี้เนาะ
คือบ่หลายตัวดอกพี่น้อง ไปพิจารณา เอาย่ออยู่
ใช่ เอานั่นล่ะ
ครับ
ฝากไว้เป็น
เนาะ เมื่อคืนน่ะฝันว่าได้เจ็ดล่ะ
ครับ
เจ็ดตัวปลา
ปลาเต็มด่างอาญะอยู่
ยกขึ้นเจ้าพ่อเพชร
8778
ยกขึ้น
โอ้
ผมบ่ได้ยกเด้
เออ
มีคนยกให้เบิ่ง
เขาเจ้ามายก เขาเจ้ายก เจ้าสิยามบ่ปลาละ
เออ
ไปเอาเด้ ปลาพ่อเพชรเด้อนั่นเพิ่นว่า
เออ
โอ้
นั่นล่ะ เอา ตื่นขึ้นมา เอ้า ฝันตัวนี่ เลขเข้าแล้วเด้อนี่ว่า
เออ
เลขเข้าแล้วเหรอเจ้
เลขเขาเรียบร้อยแล้วบ่
เอาละ
เอาครับ
เสี่ยงเบิ่งเนาะ
จับไปนะ
ฮะ
จับไปเนี่ย
เอามันแล้วสิ
บ่ บ่แล้ว
โอ้ย
ฮะ ก็ไปจับไปเบิ่งพี่น้อง
จับเบิ่งก่อนค่อยสิแล้ว ครับ เอฟซีครับ เพราะว่า 580 กับ 97 กับ 191 เป็นตาต่องวดนะครับ ว่าคนฝันว่าได้กุญแจ อันหนึ่งเพิ่นเอามาให้ กุญกับ 9 แจกับ 7
97
97 ครับพี่ครับผม แล้วก็มันอันหนึ่งมันก็หนึ่งอยู่แล้วเนาะ 7 กับ 1 มันคล้ายๆกัน ก็เลยมีทั้ง 97 91 ที่จริงแล้ว 97 ตัวเดียวนั่นแหละครับ งวดนี้ โอ้ มื้อนี้ ฝันวันพระหมาดๆ ครับพี่ครับผม ได้ปลาเต็มตะข่ายนะครับเนาะ ปลาก็มี 7 ว่าซั่นว่า ปลาก็ 8 ว่าซั่นว่า คนก็เลยว่ามันสิบ่มา 78 87 บ่ว่าซั่นว่า ครับพี่ครับผม ทางนี้จักหน่อยเนี่ยพ่อเพชร
ครับ ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
หันมาทาง
หาโชคหาหมานนะพ่อเพชรเนาะ
หาโชคหาหมาน
โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
ครับ
ปังๆ
ทุกคนทุกท่าน
เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ
ร่ำรวยๆ สู่ผู้สู่คน ครับ เอา มีแนว